สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดพลับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็ก สังฆราชสุกไก่เถื่อน สำหรับองค์นี้เป็นพระที่อิ่มใช้เองนะคะ มานานเกือบ 20 ปีค่ะ องค์นี้อิ่มใช้เองนะคะ มานานเกือบ 20 ปี สมัยก่อนก็จะเอาห้อยคอตลอดนะคะ องค์นี้นี่เลี่ยมด้วยเงินแท้อยู่แล้วนะคะ เป็นกรอบเงินแท้ เมื่อก่อนนี่อิ่มก็ใส่สร้อยคอเงินแท้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็ห้อยองค์นี้ใช้ตลอดเลย พอคนนะคะชอบขอดูพระจากคอเราแล้วเราก็เลยเก็บเลยนะคะพระ เพราะว่าเนื่องจากว่าหนึ่งอิ่มเป็นผู้หญิงเนาะ เวลาแบบพวกชอบมาขอดูพระบางคนเขาไม่ได้มาขอให้เราถอดนะ บางคนเขาไม่ได้มีมารยาททุกคนนะคะ อันนี้เล่านอกรอบให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็มาจับจากที่คอเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย อิ่มก็ ไม่โอเคกับตรงนี้อิ่มก็เลยเก็บพระเลยนะคะ เก็บพระก็คือไม่ได้ใส่ห้อยคอนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาถามนะคะ ถามดูจากคอเราตลอดนี่ค่ะ แล้วก็เป็นพระที่ปกติอิ่มก็ไม่ได้เวลาไปเปิดแผงสมัยก่อนเนี่ย อิ่มก็จะไม่เอาพระที่อิ่มใช้เองเนี่ยไปวางนะคะ เพิ่งจะมาวางก็เนี่ยค่ะ ช่วงที่ไปเปิดแผงล่าสุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเอาไปวางเพราะว่าเผื่อจะได้ปล่อย เพราะว่าเราก็ต้องใช้เงินเนาะตามสภาพเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ เป็นพระนะคะที่ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะคะ ท่านซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนท่านเป็นพระอาจารย์นะคะของสมเด็จพุทธาจารย์โตอีกทีนะคะ เป็นผู้สร้างเสกนะคะ แล้วก็นำเข้ากรุนะคะสำหรับองค์นี้จะเป็นพระกรุนะคะ ซึ่งพระกรุเนี่ยจะดูไม่ยากเลยค่ะ ส่องดูเขาก็จะดูง่ายนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ดูง่าย ซึ่งเวลาใครดูใครเห็นเนี่ยเขาก็คือเห็นละดูง่ายอะไรนะคะสำหรับองค์นี้ แล้วเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนเนี่ยก็เคยมี จริงๆ อิ่มเคยเล่าเนาะในคลิปประมาณ 6 ปีเกือบ 7 ปีก่อน อิ่มเคยทำคลิปลงนะคะ แต่เป็นคลิปโชว์พระองค์นี้ไม่ใช่เป็นคลิปขายนะคะ อิ่มเคยเล่าไปแล้วว่าในสมัยนั้นอะที่อิ่มใส่ห้อยคออยู่ค่ะ ก็มีนะคะ ลูกค้าอิ่มซึ่งแกซื้อพระอื่นๆนั่นแหละ แกมาขอตื้อนะคะ ซื้อองค์นี้ที่ราคา 20,000 บาทในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นอิ่ม ก็ไม่ได้ปล่อย เพราะว่าใช้อยู่ละหนึ่งนะ แล้วเราช่วงนั้นอะเราก็ยังพอ มีที่จะทำมาหากินได้คล่องนะคะ มันเป็นยุคสมัยเนาะ อย่างที่ใครจะจำได้ว่ามันจะมียุคเฟื่องฟูของ วงการพระเครื่องอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นอะอิ่มก็ขายพระอย่างอื่นได้ อย่างอิ่มก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ก็เลยใช้มาเรื่อยๆนะคะ จนเกือบ 20 ปีมาเนี่ยนะคะ ตอนนั้นอะเขาก็มาตื้อขอซื้อที่ 20,000 บาทนะคะ แต่ว่าอิ่มก็ไม่ได้ปล่อยนะคะ ตอนนั้นนะคะ องค์นี้นะคะ อิ่มก็ ลงคลิปไว้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจหรือจะดูนะคะ องค์จริงก็สามารถที่จะนัดได้ถ้าอยู่ใน เวียงเชียงใหม่นะคะ เพราะว่าอิ่มก็อยู่ในเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ จะดูพระองค์จริงก็นัดดูได้นะคะ หรือว่าถ้าจะให้ส่งไป รษณีย์อะไรเงี้ย หรือว่าส่งเคอรี่ทั่วประเทศอะไรเงี้ย อิ่มก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถถามราคาได้นะคะ ราคาที่อิ่มตั้งไว้จะเป็นราคาเปิดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมูลค่าพระองค์นี้นะคะ รู้สึกว่าจริงๆมูลค่าค่อนข้างสูงมากนะคะ เมื่ออยู่ที่ใคร <laughs> เนาะอย่างที่เราบอกนะคะว่าพระอยู่ในมือใครอยู่ที่ใครอีกทีนะคะแต่ว่าราคามาตรฐานที่ คนที่เขาใช้พระนะคะรุ่นนี้นะคะเขาก็ มีมาตรฐานของเขาอยู่นะคะถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่ค่อยปล่อยกันอยู่แล้วนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะเนื่องจากว่าจริงๆก็ใช้ดีมากนะเป็นพระที่ดูแลคุ้มครองอิ่มตลอด ซึ่งอิ่มเอามาลงคลิปขายแล้วถ้าไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรอิ่มก็เก็บใช้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าได้ขายมันก็ดีเพราะว่าอิ่มก็จะได้เอาเงินมาหมุนนะช่วงนี้แต่คนที่ได้พระไปก็เหมือนกับว่าก็อาจจะ ได้นะคะได้สิริมงคลได้ท่านไปดูแลอีกทีต่อจากอิ่มนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็ทักไลน์มาได้ค่ะอิ่มจะแจ้งแชทไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะจริงๆแชทไลน์สะดวกสุดแต่อิ่มก็มีช่องทางหลายช่องทางนะคะ เช่นนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ Facebook พระเครื่องซึ่งจะลงภาพนิ่งให้นะคะเป็น Facebook ส่วนตัวแต่ว่าเปิดสาธารณะเป็น Facebook พระเครื่องทัก Messenger ได้แล้วก็มีช่องทางเพิ่มเติมตอนนี้อีกก็คือ TikTok นะคะ ในส่วนของ IG อะไรพวกนั้นก็คือมันมีลิงก์อยู่แล้ว ในตรงช่องอิ่มหรือว่าใต้คลิปอยู่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าองค์พระเมื่อเทียบกับเหรียญ10 บาทเห็นไหมคะว่าจะมีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไปถึง2เท่านะคะหมายถึงองค์พระจริงๆที่ไม่รวมกรอบ เนื้อเงินนี้นะคะกรอบเงินเป็นกรอบเงินแท้เลยนะคะ ความสูงองค์พระจะมีความสูงประมาณ ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึง ขออภัยค่ะพูดผิดเมื่อกี้อิ่มน่าจะพูดผิดไปหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ความสูงไม่ถึง โอ้ยความสูงเกินอ่ะขออภัย ความสูงเกินกว่าครึ่งหนึ่งของ เหรียญ10มานิดนึงนะคะก็คือ องค์เล็กกว่าเหรียญ10เรานั่นเองเพราะว่าเป็นพระสมเด็จวัดพลับนะคะพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ